หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนายอนุทินชาญวีรกูล วันนี้เนี่ยพูดทันทีนะนักข่าวถามนะ คือจุดยืนอยู่จุดเดิมฮะยังไงก็ไม่แก้หมวด1หมวด2 ไม่ไปแตะอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับมาตรา112นั่นคือจุดยืนตลอดกาลของพรรคภูมิใจไทย
อืม
ยังไม่ได้ศึกษาร่างก็เดี๋ยวให้ทางเรื่องนี้เป็นเรื่องของทางสภานะครับทางพรรคก็มี บุคลากรที่ดูแลเรื่องนี้อยู่
ก็ยังเป็นจุดยืนเดิมก็คือไม่เอา1
ไอ้ไม่เอา112ไม่ต้องพูดอยู่แล้วไอ้นั่นตลอดกาลอยู่แล้ว ไม่แก้ไข112ไม่เอา112ไม่แก้ไข ครับก็เดี๋ยวดูในรายละเอียดก่อน
ไม่แก้หมวด1หมวด2ไม่แตะเลย
ชัดมาก
หมวด1หมวด2นะรูปแบบการปกครองสถาบันพระมหาไม่แตะ
ไม่แตะเลย
นะแล้วก็เรื่อง112ไม่ไปแตะนะเพราะฉะนั้นนั่นคือจุดยืนตลอดกาลอันนี้พรรคภูมิใจไทย
ค่ะ
พรรคสีน้ำเงิน
ค่ะ